จ้าแกงของเรา จะสุกแล้วเราก็ใส่ชะอมลงไป นี่จ้า ส่วนผสมก็จะมี หน่อไม้ที่เราเผาเอาไว้ แล้วก็น้ำยานางข้าวเบือ ส่วนผสมของพริกแกงก็ พริกกับหัวหอมจ้าตะไคร้แล้วก็ทุบใส่ พอปรุงสุกแล้ว เราก็จะเอาใส่เห็ด ก่อนจะเอาลงแล้วก็ใส่ใบ ชะอม แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าด้วยผงชูรสด้วยรสดีจ้ะ ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูขั้นตอนตอนที่ตอนเริ่มทำทีแรกจ้า นี่จ้าทำออกมาแล้วก็หน้าตาจะเป็นอย่างนี้แหละจ้า หอมน่ากินมาก หอมอร่อย หน่อไม้เผามันจะหอมจ้ะ นี่จ้าสุกแล้ว นี่จ้าสุกแล้ว หน้าตาก็จะออกเป็นลักษณะนี้จ้ะ หอมมาก หอม อร่อยมากจ้าน่ากินมาก